วันนี้จะมาแกะกล่องจักรยานออกกำลังกายพร้อมวิธีประกอบนะครับ ประกอบไม่ยากนะครับ ผู้หญิงก็สามารถประกอบได้ทำตามคลิปนี้เลยครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือการประกอบให้แบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้ใส่ตรงฐานก่อน ฐานที่มีล้อจะอยู่ข้างหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ต่อมาใส่ฐานข้างหลังนะครับ ใส่เหมือนด้านหน้าเลย ต่อมาจะเป็นที่นั่งนะครับ ให้หมุนออกแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่แหวนแล้วปิดคืนนะครับ ต่อมานะครับนำมาใส่แบบนี้นะครับ เลือกระดับตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าชอบสูงหรือชอบต่ำนะครับ แล้วเอาเบาะมาใส่แบบนี้แล้วขันน็อตข้างๆให้แน่นนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็สามารถเลือกระดับความสูงต่ำได้นะครับ ต่อมาใส่แฮนด์นะครับ แล้วก็นำน็อตมาใส่สี่มุมแบบนี้เลยนะครับ แล้วเอาประแจไว้ด้านบนนะครับ แล้วหกเหลี่ยมไขด้านล่างให้แน่นนะครับ ต่อมานี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย ต่อไปเราจะมาใส่หน้าจอนะครับ อันนี้จะต้องใส่ถ่านสองก้อนนะครับ ใส่เข้าไปในร่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วนำไขควงมาคลายน็อตออกแบบนี้นะครับ แล้วไปใส่กับที่แฮนด์นะครับ ปรับองศาได้นะครับ ต่อมาเราจะต่อสายกับหน้าจอนะครับ หัวตรงนะครับ เราจะต่อไปตรงที่เซ็นเซอร์นะครับ ส่วนหัวงอนะครับจะเป็นตัววัดชีพจรนะครับ ต่อไปเราจะใส่ที่ปั่นนะครับ ใช้มือหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ประแจหมุนซ้ำอีกรอบนะครับ ส่วนที่รัดเท้านะครับ เลือกระดับตามต้องการได้เลย อันนี้จะปรับความหนืดได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับอย่าลืมดึงออกนะครับ จะเป็นตัววัดชีพจร ใครที่มีพื้นที่น้อยนะครับ สามารถสั่งตัวนี้ไปออกกำลังกายในบ้านได้เลย หน้าจอนะครับจะมีบอกแคลอรี่บอกระยะทางได้ด้วยนะสามารถปั่นไปดูหนังไปฟังเพลงไปได้เลยนะครับ
เรา
กดในตะกร้าได้เลย